กันหรือบ่ยาม ฮึด ฮึดนั่น เล่าใจแน่นอนเลย นั่น อุ้ยไอ้ไอ้ไอ้ เสียงเจ้าคือดังดีเนี่ย
โอ้
ฟ้าเดี๋ยวเบิ่งเนี่ย
อันนี้
โอ้ยบ่อยกันก่อนจะฟ้าจะฟ้าจะฟ้าโอ้โหพี่น้องพี่น้องเบิ่งเด้อบาดนี่ เหียเอียน เอียนใบพัดสบอยมันดังดีคักโอ้ยมันอยู่ไกลผมเว้ย เอาเอาเอาดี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 มันมันนะเจ้าเนี่ย
เดี๋ยวถอยเลย
ชะโด ว่ามีหน้าดังดีแฮะเอียนใบพัด
อัดมันนี้
งับนี่แม่ล่ะ พูนเสียงว่ะ อุ้ยใบพัดมันรุ่นใดนี่ เทอร์โบเลยบ่นี่คือดังดีเด้
เทอร์โบเทอร์โบ กันปกติเทอร์โบมันบ่ดังนี่
แต่ว่าเสียงนี่วะ ขึ้นบ่ยาม
ฮะ
มันขึ้นบ่
มันอันนี้
บุบบับอยู่แม่นบ่
เป็นปลาหน่อยนี่
มันจิบน้ำให้เห็นอยู่แม่นบ่
มันบ่ขึ้นนะแต่ว่าขัน
เคยได้อยู่หนองนี้แล้ววันเถอะ
ไอ้สามโลหกเลย
เกือบสี่โลสามโลหัวครับ โอ้แต่ว่าเสียงเพิ่นสุดยอดนี่
มือนึงก็ไปตีอยู่ในศาล ขาบแบบดึงลงยอก็วัด วัดแล้วมัน บ่ตีดีมันหลุดกัน
อืม
ขาบในฤดูเนาะ ก็ได้ออกทีวีเนาะ
เนี่ยเสียงหลอกใจไงเอามาข่อยเบิ่งไว้ก่อน ข่อยสิรีวิวเหยื่อเจ้าใหม่ก่อน โอ้โห นี่นะครับชุดของใบพัดนะครับ นี่ ดังดีแฮง แล้วก็เหยื่อปลาไหล ไป
มันมันนะ
มันมันนะ <laughs> มันแท้ละมื้อนี้ พอๆกันด้วยบังเอิญเลยนี่
โอ้ยกตียากเข้าไปกอไผ่ใดมันคง
แม่น นั่นเดี๋ยวอีหยังขึ้นจิบอยู่นะ
บ่ต้องกาย เอาเรือมาใส่เบ็ดบ่ต้องกายมันอันนี้
เออวัดเสียงเนี่ย ใบพัดนี่วะ
ทางดีเนาะ
ดังดีแฮง
ปลาอยู่ใส่มันก็เหลือ
บ่อยู่ไกลมันออกมาแล้วนี่ คือสิรอมันออกจากอุ้มไผ่ได้เลยนี่
มือนึงพวกกัน พวก บันน้องมีเพิ่นไปตีอยู่หั่นนั่นนั่น พวกนี้แล้วเขาก็ไปถือนะ
ฟังบุญบ่ ฟังหันบ่
นี่นะ โอ้ยขาบให้น้องเบิ่งนี่นะ
ครับนี้ครับนี้
ตัวซ้ำ แขนเขาตรงนั้น
ครับนี้ <laughs> ลุ่นกันไปเรื่อยๆละนะครับใจห่อนบ่ได้ดอกของแนวนี้ ใจเย็น
เย็นๆ
ครับ
ใจบ่มาก็ บ่ได้กินเนาะ
<laughs> โอ้ยมาพอแล้วพอดีเรามาก่อนอะยามอ่ะ
นี่ไผกินมีหมูนี่เอาห้องมีไปนะนี่วะ ห้องมีใหญ่เตือไปเลยนี่ เองเด้เนาะ
ทั้งมีมีใส่อีกอูดอูด ไฟอูด
ไฟสุมเลยบ่
อูดล่างมันดี
มันมีน้ำหวานบ่ แสดงว่ามันเคย ประสบการณ์มาแล้ว
โอ้ไฟหุ่นเหรอ
เออเมีย
แม่มันพาไป
เนี่ย เร็วเป็นเร็ว
ดูเฮีย ที่ปลาลูกครับ
มันก็ไปไกลเลย ยังเวลาคลายกันนะ ตัวนี้มันสีดังแจ่มบ่ เดี๋ยวก็เสียเท่าเท่านั้น เดี๋ยวก็ภาพกีฬามัน
<laughs> เดี๋ยวกับมันมันนะ โอ้เสียงนี่ตัวนี้แจ่ม เปลี่ยนใบพัดใหม่
เดี๋ยวก็เซตเฮาเท่านั้น <laughs> มันรู้ไหมอยู่บ่น่ะ เห็นบ่
แม่น
หยาบหยาบนู่น มาถ่ายกันอยู่คำบ่ดี
กัดหรือบ่ยาม ฮึด ฮึดนั่น เล่าใจแน่นอนเลย นั่น
อยู่บ่ล่ะผมโอ้
มีช็อตเด็ด โอ้ย
พูด
โอ้ย เกือบ
เกือบไปละ
เห็นห้อยขัดบ่
เห็น
โอ้ย
มันหลากแลนไปเลยมั้ง
เบิ่งห้อยเขียวมันทีละ บ่ตัวบ่หน่อยเด้อนี่ เอาหลุดเด็ดต่อ
แล้วตอนนี้มันมาขึ้นนี่มาต่อ เดี๋ยวเขาอีก
โอ้ ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
โอ้ยมันหลากไปฝุ่นเลยเด้อ
จะปล่อยมันหลาไว้ก่อนลงกัน
แม่น นี่คอยสิมาทายกันไว้ คนเฮงตื่นกล่องอยู่ ใครดีไม่ไว้จักบาทเนาะโดน
แม่น